แม่ มาเปิดคลิปเป็นอย่างนี้เลยนะห้องเราพัฒนาจริงๆแหละ โอเคครับสวัสดีด้วยนะครับทุกคนมานี่เลย ผมอีกแล้วแล้วนี่อยู่ในเกม Home Safety Hotline นะครับ เกมนี้เป็นเกม Horror แนวกด อะไรนะแนว อะไรวะ เป็นแนวแบบ ถามตอบคำถามเป็นแนวโอเปอเรเตอร์นั่นเองนะก่อนกูจะนึกชื่อออกให้ตายเถอะ เกมนี้ก็เป็น horror นะครับผมแต่ไม่มี jump scare นะ เพราะว่ามันได้บอกไว้ถ้ามันมี jump scare แล้วไม่บอกเลยก็เขียกันนะฮะ โอเคเรามาเปิดกันอย่างนี้แล้วจะทำอะไรต่อดี อันนี้คือ NSE Discord อ๋อโอเค อันนี้คือ Reset อันนี้คือเครดิต โอเค อันนี้คืออะไรเอ่ย ในทุกๆปีมี ครอบครัวเป็นพันเป็นหมื่นได้ทุกข์ทรมาน จากการบาดเจ็บหรือ ตายจากปัญหาในบ้านนะฮะ แล้วไงต่อฮะ ยกตัวอย่างเช่นไฟไหม้บ้านนะฮะ น้ำท่วม ลาดำ แล้วก็ อันนี้ไม่น่าใช่ไม่ กูไม่ใช่ อย่าเป็นหนึ่งในสถิติ โทรหา Home Safety Hotline และ ทำให้ครอบครัวคุณอยู่ในความปลอดภัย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  โอเค ปิบปิบ Option Full Screen CRT Filter คืออะไรอ่ะอ๋อเปิดตาบอดพอดีไม่เปิด ยูดอ๋อโอเคอ่าฮะ Color Theme Luna Sky Office Cooler โอ้ยถนอมสายตาเอาแบบนี้กัน แล้วก็ ปิดรูปภาพความอ๋อก็คือกลัวแมงมุมกลัวแมลงกลัวความมืดกลัวหลุมกลัวถูกจ้องมองไหมหรือว่ากลัว ที่แคบหรือกลัวหมาฮะ ถ้ากลัวก็ปิดแต่ผมไม่ได้กลัวอะไรสักอย่างในนี่เลยนะฮะ เมลบอก subject line welcome ที่ต้อนรับสู่ Home Safety Hotline Family พวกเรายินดีอย่างมากเลยที่นายได้เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของพวกเรา ฮัลโหลโค้ดเพิ่งไม่สมบูรณ์นะ หัวหน้างานของนายก็คือแคโรลเรจิน่า เธอจะโทรหานายวันนี้เพื่อบรีฟงานของนายนะ แล้วก็ อย่าลืมให้ได้ 90% accuracy rate ด้วยนะ เผื่อได้รับ รางวัลประจำวันนะ ทำงานนี้ดีก็ยิ่งได้รับรางวัล แล้วก็อันนี้คือวิดีโอไฟล์เดสก์ท็อป โอเคก็คืออันนี้เนาะ อันนี้คือปุ่มเริ่มเกม ที่ผมไม่กดผมรู้นะมันคือปุ่มเริ่มเกม โอเค วันจันทร์ ไม่ชอบเลยอะ <laughs> โอเค กด clock in ใช้คำว่า clock in ด้วย สุดยอดมาก โอ้ย ไม่มีอะไรเข้ามา เม็ดบัก โอเค ผึ้ง ราดำ มด โอ้ย
Welcome to Home Safety Hotline, new employee.
โอ้มีเสียงพากย์ด้วยนะฮะ
My name is Carol, and I'll be acting as your supervisor during your time here at HSH. Before you begin your first day here, let me tell you a bit about how things work here. You are an HSH responder. As such, it is your job to learn about various household hazards so you can answer the questions of our callers intelligently. When a client calls, answer the call and listen carefully to their concerns. When you've diagnosed their issue, submit the corresponding household hazard, and we'll forward them safety instructions to address their problem. Welcome to the HSH family. I'm sure we'll talk again soon.
โอเค ยินดีต้อนรับสู่ Home Safety Hotline นะพนักงานใหม่ ฉันชื่อแครอลเป็นหัวหน้างานของนายนะ แล้วก็วันนี้ยินดีด้วยกับการเริ่มงานวันแรกนะ ฉันจะ บรีฟงานนั้นหน่อยก็คือนายเป็น HSH Responder นะ หรือคนตอบคำถามนั่นเอง งานนายคือเรียนรู้เกี่ยวกับปัญหาภายในบ้านเพื่อจะตอบคำถามกับคนที่โทรมาได้อย่างฉลาด และเมื่อมีคนโทรมาก็ตอบคำถามเขาอย่างดีๆด้วยนะ แล้วก็ ถ้านายรับรู้ถึงปัญหาของเขาแล้วก็ไปส่งวิธีการจัดการแล้วพวกนี้ไปให้เขาด้วย แล้วก็ยินดีต้อนรับอีกครั้งหนึ่งที่ได้ทำงานที่นี่ ฉันก็หวังพึ่งอย่างมากเลยที่เราจะได้คุยกันอีกครั้งหนึ่งโอเค มีเสียงด้วย ดีมึงเหยียบตายเมื่อกี้เอง ก็โอ้
John here. My Wife insisted I call this number.
อ่าฮะ
It sounds like she thinks we might have some kind of infestation. My wife keeps telling me about specks of dirt or something in the kitchen. Just looks like coffee to me. I don't know. You tell me, I guess.
นี่จอนนะภรรยาฉันบอกว่าให้ฉันโทรมาเบอร์นี้เนี่ย นาย มัน เหมือนเธอจะบอกฉันว่าบ้านเราเหมือนจะติดเชื้ออะไรสักอย่างนะภรรยาของฉันเนี่ยก็จะบอกว่ามันจะมีเหมือนเศษดินหรืออะไรอย่างตกอยู่ในห้องครัวนะแต่ว่าสำหรับฉันแล้วมันจะดูเหมือนกับ เมล็ดกาแฟกาแฟซะมากกว่าฉันก็ไม่รู้เหมือนกันนายสามารถบอกฉันได้ใช่ไหมล่ะฉันเดานะ
Please hold.
โอเค ผมต้องดูให้หมดก่อนนะอันนี้ housefly แมงวัน spider แมงมุม ไม้หนู โมตัวตุ่น โอ้นี่มัน ลีออน ไม่และคุณแล้วก็ termite ก็คือปลวก tick ก็คือหมัด โอเค เขาบอกว่าบ้านติดเชื้อใช่ไหม black mold แต่ถ้าบอกว่าติดเชื้อในห้องครัวมาอ่าน black mold กันดีไหม ราดำเป็นเชื้อราที่พบได้ทั่วไปในภายในบ้านมันจะเป็น มันจะโตในที่ ซอกหลืบลึกๆและที่อุ่นๆนะ มันจะปรากฏขึ้นมาเห็นเป็นจุดเล็กๆจุดสีดำเล็กๆ เจ้าบ้านที่มีปัญหากับแบ็คไอราดำเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะ report มาว่า มีกลิ่นแปลกๆเหมือนกลิ่นตีนแล้วก็จะมี reaction มีปัญหากับการหายใจแต่จอห์นไม่ได้บอกมีปัญหากับการหายใจเนาะ ความอันตรายก็คือ ราดำมันไม่ได้ทำอะไรต่อมนุษย์โดยทันที แต่ถ้ามันมีอยู่มากเกินมากพอเนี่ย มันก็จะสามารถเป็นอันตรายในระยะยาวได้ ก็คือมีปัญหาเรื่องการหายใจนั่นแหละ ราดำสามารถขจัดไว้ได้ด้วย ตัวทำความสะอาดนะ แล้วก็สามารถป้องกันได้โดยการติดตั้ง ท่อลมที่ดีขึ้นนะ ฮะ Carpenter แอดไม่น่าใช่ cockroach ยี่เพิ่งเหยียบตามเมื่อกี้เอง คือตอนนี้ผมนึกถึงไข่แมงสาบเว้ยมันจะหน้าตาคล้ายกาแฟไม่รู้ว่าทุกคนเคยเห็นหรือเปล่าเดี๋ยวขึ้นภาพให้ โอเคเห็นแล้วนะ แมงสาบเนี่ยเป็นแมลงตัวเล็กๆที่เราก็รู้กันนะว่ามันคืออะไร ก็เจ้าบ้านที่มีปัญหากับแมลงสาบเนี่ยก็จะ ถูกลุกลามโดยแมลงสาบเนี่ยก็จะ report มาว่า มีอะไร ตกอยู่ที่ แล้วก็ที่พื้นแล้วก็เหมือนกับกาแฟนะ มีอะไรตกอยู่ที่พื้นเหมือนกับกาแฟ ถึงผมจะอ่านไม่หมดแต่ผมว่า การ keyword มันตรงกันแปลกๆ เพราะนั้นไป ปึ๊บ อ้าวมึงดูอ่านอันตรายเลย แมงสาบไม่ได้ทำอันตรายในทันทีต่อมนุษย์แต่ว่ามันเป็นพาหะนำโรค ซึ่งมันจะไปอยู่ทำรังอยู่ในครัวหรือใน area ที่จะเตรียมอาหารนะ แล้วก็มันจะช่วยเพิ่ม ความอันตรายต่อโรคติดต่อด้วยแล้วก็แมงสาบ แพร่พันธุ์เร็วแล้วก็ ยากที่จะเอาออกใช่มันออกไม่ได้มันไม่ใช่ยากที่จะออกมันออกไม่ได้โอ้ย
Hi, I'm so sorry. My name is Grace, and it's probably nothing, but I thought I'd call just in case. Lately, I can't sleep at night because of this annoying little sound coming from my attic. It sounds kind of like ee, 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 you know? It's probably nothing. I'm sure it could just be regular old house noises, but I just thought I'd call to ask and make sure.
อ่าฮะ ครับ สวัสดีขอโทษด้วยนะฉันชื่อว่าเกรซ แล้วก็บางทีอาจจะไม่มีอะไรก็ได้แต่ว่าที่ฉันจะโทรมาก็เพราะว่าช่วงดึกดึกช่วงหลังๆวันนี้ฉันนอนไม่ค่อยพอเลยเพราะว่าในตอนกลางดึกเนี่ยมันมีเสียงแบบรบกวนดังมาจากห้องใต้หลังคาฉันเสียงมันจะอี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  แล้วมันคงจะไม่มีอะไรหรอกแต่ว่า เพราะว่ามันก็คงจะเป็นแบบเสียงปกติของบ้านเก่าๆแล้วมั้งแล้วฉันก็เลยโทรมาเพื่อหาความชัวร์
Please hold.
ใช่มันคือเสียงปกติในบ้านหลังเก่าๆแต่ว่าไอ้เสียงนั่นน่ะมันไม่ปกตินะคะเจ๊ หนูไงแต่บอกว่าจี๊ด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 ใช่ไหมนี่มันโมเมาส์อยู่ไหนวะ อ๋อโอเคนี่ เดี๋ยวชัดเจนเจ๊ มาเปิดให้ดูว่าเปิดไม่ได้เดี๋ยวปี1900ไม่มีเฟซคอลเฟซไทม์ไม่มีแชร์จอ ปึ๊บ โอเค วิ เอ้ย สวัสดีครับ
Hank here. Last week I called your guys about some crap in my yard. I was told wasn't anything to worry about. Well, guess what? There's more piles of crap in my yard.
โอ้
I'm talking huge piles of brown out there. You better not tell me it's nothing again, because I know I've seen something moving out there. Tell me what it is so I can take care of it once and for all.
อ่า นี่คือแฮงนะ อาทิตย์ที่แล้วเนี่ยกูโทรหาพวกมึงแล้วก็บอกพวกมึงว่ามันมีเหี้ยอะไรอย่างอยู่ในสวนกูนะแล้วพวกมึงก็บอกว่าไม่มีเหี้ยอะไรเลยแต่รู้ว่าอะไรเกิดขึ้น กูเห็นมันอีกแล้วไอ้สัตว์เอ้ยแล้วกูบอกว่ากูเห็นมันจริงๆนะว่ามีอะไรสีน้ำตาลน้ำตาลขยับอยู่แล้วพวกมึงก็ ไม่ควรจะบอกกูว่ามันไม่มีอะไรอีกแล้วแต่ว่ากูเชื่อใจมากๆเลยว่ากูเห็นอะไรขยับอยู่ด้วยนะก็ทีนี้ก็บอกไม่ได้แล้วว่ากูจะทำยังไงอ๋อใจเย็นครับพี่ ถ้าส่วนหลังบ้านที่เราอ่านมานะผมนึกถึงได้สองตัวนะตอนนี้ก็คือ ที่มันไอ้ที่มันมุดนะคือตัว gobber คือสัตว์ฟันแทะไอสัตว์หน้าขนสีน้ำตาลตัวเล็กๆที่มีฟันหน้า มัน อาศัยอยู่ในการขุดรูแล้วพวกมันก็จะกลายเป็น ปัญหาของเจ้าบ้านด้วยนะ เมื่อ นั่นก็ไม่มีปัญหาอะไรหรอกแต่ว่ามันจะทำลายสวนนั่นแหละเอ้ยไม่ใช่สวนมันจะทำลายหย่อมกับหญ้า อือฮึ ทำเป็นพาหะนำโรค กับอันหนึงก็คือโม หรือคือตัวตุ่นแหละ ตัวตุ่นนั้นตัวเล็ก แล้วก็เป็นสัตว์หน้าขนสีเอ้ยเป็นสัตว์ขนสีน้ำตาลเข้มตัวเล็ก แล้วก็มีจุดที่จมูกเป็นสีชมพูชมพูนะมันอยู่ในพื้นไอ้ดินลึกๆแล้วเวลาพวกมันมาพวกมันจะมาแบบว่าเส้นๆคล้ายๆกับภูเขาไฟอะนะก็คือพายเมื่อกี้ใช่เขาบอกใช่ไหมแล้วพวกมันก็กินแมลงด้วยแล้วก็ มันจะทำ damage กับไอ้สวนเราแล้วก็ มีเสียงด้วย โอเค ไม่รู้นะผมตอบว่าไอ้ ที่นี่ไปแล้วกันโมถ้ามันเป็น copper ก็ GG ซี ชิป อ่าฮะ เออไม่มีแล้วเหรอ โอ้ยโอเคมีดีกว่า เออโอ้ย
Twig Sigmund here, just calling to inform you that your refrigerator's been running wild over here for the past 45 to 90 minutes. Been running wild. Better head on over and catch it, big fella.
ทวิกซิกมุด <laughs> มันชื่อนี้ใช่ไหมทวิกซิกมัด ตาฉันโทรมาก็แค่บอกว่า ตู้แช่เย็นของนายเนี่ยมันได้วิ่งไปวิ่งมาประมาณ45 ถึง 90 นาทีแล้วแล้วนายควรมาจับมันด้วยไม่งั้นมันเป็นปัญหาใหญ่แน่มึงเกลียดกูเว้ย ตู้เย็นแม่มึงวิ่งได้ อือฮึ ตั้งรอไป อันนี้เราจะสมมติเป็นคอลเซ็นเตอร์1วันนะฮะ ลูกค้าท่านใดที่มีปัญหาภายในบ้าน นะเกี่ยวกับอะไรสักอย่าง อ่าฮะ
Hey, do you guys have a lawn mowing service or something? My good-for-nothing kid refuses to mow, and it's getting real crazy out there.
อืม
Looking like a rainforest over here. My kid is complaining about being too sick to do anything about it. Meh, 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 meh. Stress of this stupid lawn's giving me a headache just thinking about it. Can you send some guys up to get this done?
อ่านี่พวกนายมีบริการตัดหญ้าไหมหรืออะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะ ไอ้พวกเด็กๆที่ไร้ประโยชน์ของฉันเนี่ยมันปฏิเสธที่จะตัดหญ้านะนั่นมันก็บ้ามากเลยตอนนี้ มันก็ดูกลายเป็นเหมือนกับป่าฝนไปแล้วนะและส่วนเด็กๆของฉันก็รู้สึกว่าจะป่วย เริ่มป่วยหรืออะไรอย่างจนทำอะไรไม่ได้บลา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 ยังไงก็ตามนะ ได้โปรด ช่วยแก้ปัญหาทีเพราะว่าตอนนี้ฉันเริ่มปวดหัวแล้ว กูไม่เข้าใจ <laughs> ก็คือ หญ้ามันขึ้นรกจนเหมือนแบบเป็นป่าฝนแล้วก็เริ่มป่วยใช่ไหม ผมรู้สึกว่ามันเป็นหมัด เพราะว่า มันตัวเล็กมันมองไม่เห็นด้วยตาเปล่า ว่าไอ้พวกอย่างอื่นมันไม่ใช่พาหะนำโรค หมัดเป็นปรสิตขนาดเล็ก ที่ กินเลือดของมนุษย์หรือว่าเลือดของสัตว์และสามารถพบได้ในนี่ไงหญ้าสูงสูง น่าจะใช่นะถ้าผิดก็จีจี ติ๊ก ปึ๊บ อืม พ่อยะ โอเอ100%แล้วเอ้ยเดี๋ยว100%เหรอ ไม่ผิดเลยเออ โอ้ตอนแรกถือว่าแรกคูณ <laughs> คือ นักคูณแต่ละคูณมันต้องเห็นเลยจริงๆ เพราะนั้นน่าเป็นหมัดแหละถูกแล้ว โอเค อ่านเมลสักหน่อยสิ อ่าฮะอันนี้ ก็ อันนี้อะไรไม้3 at hh mail You don't know me but I used to have your job. You are in danger. Quit today before it's too late. You don't know it not it's not too late to quit. Freely turn me.
นายไม่รู้จักฉันหรอกแต่ว่าฉันเคยทำงานเดียวกับนายนะ ตอนนี้นายก็อยู่ในอันตรายสุดไปเลยล่ะ ออกจากงานทำซะวันนี้นะก่อนที่มันจะสายเกินไป นายไม่รู้ นายรู้ไม่มากพอเกี่ยวที่นี่นะ มันไม่สายเกินไปแล้วที่จะลาออกอะเชิญเถอะ อะไรอะ เพื่อนร่วมงานนะแย่งงานแต่คิดว่าแย่งงานงานนะนะโธ่ ทำหน้าที่มันดีๆสิวะแต่พิมพ์ยังพิมพ์ผิดเลยอะ ยังไงก็ตามนะผม เดี๋ยวจะปรับแซบใส่พี่ไม้ไปแล้วนะก็ แต่วันนี้ก็ทนลาไปก่อนนะครับ โอ้ปี196ถึง996เดี๋ยวละก็สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนนะครับ ก็ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ ก็ GGEC ถ้าผิดกลับไปแล้วนะครับบ๊ายบายจุ๊บ